เวลาตื่นนอนวันนี้ตี 4ค่ะ อาบน้ำเสร็จแล้วเรียบร้อยเข้าออฟฟิศค่ะ น้ำหนักวันนี้รวมโทรศัพท์มือถือ 4955 น้ำหนักไม่รวมโทรศัพท์มือถือ 4940 จ้ะ เมื่อวานเคลียร์กระเป๋าแล้วก็ผึ่งกระเป๋าไว้นะคะ ทาเล็บสำหรับไฟหน้า ก็คือวันพรุ่งนี้ค่ะ ทาทิ้งไว้เลย เดี๋ยวจะออกไปธุระข้างนอก นอนกลางวันหลับไปอีก 2 ชั่วโมงครึ่ง ตื่นมาอีกครั้ง 11 โมงครึ่ง เราจะออกไปทำธุระต่อกันค่ะ กินประจำ กินบ่อยๆ กินตลอด ชอบกินมาก เอาชุดประจำชาติไปส่งซักค่ะทุกคน Private Fitness อีกแล้วทุกคน รอย่อยอาหารกลางวันอีกแป๊บหนึ่งแล้วเดี๋ยวเราจะฟิตเนสกัน ช่วงรออาหารย่อยนะคะ จะอ่านหนังสือฮวงจุ้ยค่ะ ช่วงนี้ไปดูบ้านบ่อยมากค่ะ แล้วก็ศึกษาทางด้านฮวงจุ้ยนะคะ
เที่ยงที่นี่แต่เที่ยงที่ไอ้เที่ยงที่พยา
โมงเย็นแวะแคนทีน กินผลไม้กล้วยฉาบและสุกี้
คุณชาดาเซ็นค่ะให้กับกรมที่ดินเนี่ยได้ไป
วันนี้เป็นคนสวยสุกี้แคนทีน 50 บาท happy มาก ๆ เลย 17:15 รอคิวฝังเข็ม จบหนึ่งวันของมินอา